เพิ่นว่าฝากให้ซื้อหยัง
ไปซื้อ
ซื้อข้าว ยันว่าซื้อสติ๊กซื้อกระแป้ง
คิดว่าเพิ่นให้ซื้อบัตรเติมโทรหาเพิ่นบ่แม่นบ่
ก็คือสิแม่นประมาณนั้นแหละ
ก็แบ่งมาเท่าใดก็ยังโสดยังโสดเนาะ
โดย
จักปานนั้นสิมีแฟนนำเขาจักเทื่อเนาะบ่ไทยเนาะ
ยังโสดคือเก่าเนาะแนวเฮาขี้ลายเช็ดแนวใด
บ่มีคนล้มเนาะ
โดยเขาว่ามักดอกคนขี้ลายคือเฮา
ส่งพี่น้องฟังเด้อพี่น้องเอ้ย อากาศฝนตกๆ ตอนนี้ก็ตกตอนนี้พี่น้องเอ้ย สบายดีตอนแลงๆ เด้อ ออกมาเยี่ยมยามน้องเจ็ดน้องเพชรพี่น้องเอ้ย เพิ่นหลังจากเพิ่นกลับมาแต่ไร่แต่สวน เพราะว่าฝนตกว่าสิมาแต่เช้ากับทีมงาน แล้วก็ฝนตกก็เลยนัดกันมาตอน <coughs> แลงๆ เพิ่นมาแต่ไร่แต่สวนพอดีพี่น้อง สบายดี
สบายดี
โอ้ย คืองามแท้มื้อนี้
บ่งามนะ ขี้ลายคือเก่า
บ่ได้ออกหัวออกสวนบ่มื้อนี้
บ่ ฝนตก อยู่เฮือนสองมื้อแล้วฝนตก
เออ ย่านเปียกคือกันเนาะ
โดย
ฝนตกพี่น้อง โอ้
จักมื้อแล้วบ้านชุน้องฝนตกนี่
สองมื้อแล้ว
สองมื้อแล้วเนาะ
โดย
คือว่าเห็นไปแอบตลอดอยู่ขวาอันซิลูนะ
<laughs>
พากันไปถ่ายรูปบ่
โดย
ยามแลงผู้สาวก็สิหลายอยู่เนาะ
โดย
บ่ได้มาจอบเบิ่งใส่บ่วงจักบาทมาไทยเอ้ย
ใส่แห้วเอาอยู่หั่น
ใส่แห้วจักบาทเท่าใด
สิลองไปเบิ่งน้ำอยู่หั่นบ่
บ่ ไปถ่ายรูป
ถ่ายรูปแล้วก็มา
โดย
โอ้
พอได้อัพลงเฟซลงติ๊กต็อกเนาะ
โดย
ถ้าพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าซ้ำว่าเป็นบ่อนถ่ายรูปเขาเจ้าเนาะ อยู่หั่นบ่าวไทยเนาะ
แม่น
บ่อนใดมีความมันคนเต็มโลด ผู้บ่าวผู้สาวอยู่หั่น
ไอ้ลืมเลย อันธงแยงหั่น
เออ เอามาให้แล้วก็เขาจะไปกางเขียนสบายจับใส่หันนะ
เอาลืมแล้ว ยังอยู่ในเฮือนหั่นแหล้ว
อ๋อ เจ้ามันมีคนจะซื้อดอกไงอันนั้น
ปะ
เจ้าลืม มันเจ้าอยากขายแม่นเนาะ
โอ้
ลืมเลยสิเอา
แยงใส่หยังบ่าวไทย
จิรอมันนั้นลืมเลย
จิรอ
เอาสิเอาออกมาลืมเลย
ไผไปขุด ชุมน้องไปขุดขายบ่
สาวเพชรไปขุด
เออ
ขายเพื่อสิได้บัตรลมนำ FC หั้นแหละ
เออ พอได้บัตร เออ แม่นได้ ถืกแล้ว ถืกแล้ว ถืกแล้ว
ขุดจิรอไปขายกับซื้อบัตรเนาะ โดย ลมกับ FC
แม่น แม่นนะพี่น้องเอ้ย น้องก็อยากลมอยู่เนาะ มา
แสดงว่าเนาะ น้องเพิ่นก็อยากลม FC อยู่ แสดงว่า
จนว่าลงทุนไปหาขุดจิรอพี่น้องเอ้ย <laughs> พอได้มาเติมเน็ตเติมบัตรพี่น้อง เติมแบบชุมน้องเติมเป็นเดือนบ่
บ่ เติมเป็น
เท่าไหร่ 10 พัน
เติม 10 พัน
โดย สิเติมเป็นเดือนอยู่แต่บ่มีเงิน
บ่มีเงินเนาะ
เดือนหนึ่งกะประมาณ 200 100 ปลาย 150 เนาะ มาได้เนาะ
แม่น ถ้าเติมเป็นเดือนนี่สิคุ้มค่ากว่าเลย เติมเป็นบัตรเป็นหมื่น โอ้ย เบิดไวเลย
เด่นบ่อันบ่ว่าสิโพสต์รูปได้ก็ได้เบิด
แม่น โพสต์สองสามรูปก็เบิดละ
ซุมเราไปขุดเทื่อหนึ่งขายได้ประมาณเท่าใด
ບໍ່ເຄີຍຂາຍ.
ໄດ້ປະມານ 40-50 ເນາະ ຄັນວ່າໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ຊີວິດຊາວບ້ານປ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແລ້ວຫຼືບໍ່ວຽກທີ່ເຈົ້າ ອັນເສຍຫຍ້າຮູດເຂົ້າຫະ ແລ້ວບໍ່?
ຍັງຮູດເຂົ້າ.
ຍັງແຕ່ຮູດເຂົ້າ.
ເສຍຫຍ້າແລ້ວແລ້ວ.
ຈັກໜ່ອຍຮອດຍາມຮູດເຂົ້າແລ້ວ ອີຫຍັງເຂົາເຮັດບຸນຫຍັງ ກິນງາບໍ່?
ໂດຍ.
ຄືວ່າເຮັດກົນມັນແລ້ວຫຼືບໍ່ ກົນມັນນະ?
ຍັງ.
ຍັງຫຼາຍບໍ່?
ໂດຍ ຍັງບໍ່ຫຼາຍ ຍັງສ່ວນໜຶ່ງ.
ໄດ້ຈັກລ້ານລະ?
ມັນຊຸມເນາະ.
ໂດຍ ມັນຊຸມເນາະ.
ໄດ້ຈັກລ້ານລະຊິເນາະ?
3 ລ້ານ.
3 ລ້ານ.
ໂລ
ເບິດຊື້ເຂົ້າ.
ໂລລະພັນເນາະ.
ໂດຍ.
ຫົວໃຫຍ່ຢູ່ບໍ່ມັນ?
ຫົວໃຫຍ່.
ຊ້ຳບໍ່ນີ້? ຊ້ຳບໍ່ແຂນນີ້? ບໍ່ຊ້ຳຊ້ຳ.
ສ່ຳນັ້ນແຫຼະ.
ອໍ
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນສຳປະຫຼັງຢູ່ນີ້ລາຄາບໍ່ແພງເນາະ ບ່າວໄທເນາະ.
ແມ່ນ ໂລລະພັນ ພັນກີບ.
ຖືກເທົ່າໃດ? ໄດ້ບໍ່ບາດໜຶ່ງ 2 ບາດບໍ່?
ຕອນຊຸນ້ອງຂາຍນັ້ນແຮ່ງ 900.
900.
ໂດຍ.
ໂອ້ ເຂົາເປີດຮ້ານໃໝ່ທຳອິດເນາະ.
ໂດຍ.
ແລ້ວນີ້ກະຂຶ້ນ 100 ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖືວ່າຍັງຖືກຢູ່. ບໍ່ກົນກະບໍ່ມີເງິນຊື້ເຂົ້າເນາະ.
ໂດຍ.
ພໍໄດ້ແກ້ໄຂຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເປັນຈັ່ງໃດສະຖານະຫົວໃຈ ຍັງໂສດຢູ່ເບິດບໍ່ນີ້ ຫຼືວ່າມີຄູ່ຄອງເບິດແລ້ວ?
ໂສດ.
ຍັງໂສດຄືເກົ່າເນາະ.
ໂດຍ.
ຕົກເນາະ
ຄືໂສດດົນແທ້.
ບໍ່ມີຜູ້ບ່າວມາຫຼິ້ນນຳບໍ່ກາງຄືນ?
ບໍ່ມີ.
ຈັກວ່າຝົນຕົກທາງຍາກເຂົາບໍ່ມາບໍ່ຈັກ.
ຢ້ານເສັ້ນທາງຍາກບໍ່ຈັກບ້ານນ້ອງ.
ບໍ່ຍາກນະ ແຕ່ເຂົາບໍ່ຢາກມາ.
ເປັນຫຍັງເຂົາຈັ່ງບໍ່ຢາກມາ? ເອົ້າ
ຍ້ອນສຸນ້ອງຂີ້ຮ້າຍ.
ວ່າບໍ່ ໂອ້ຍ ຂີ້ຮ້າຍອີກ. ງາມເດ້ນີ້ວ່າຂີ້ຮ້າຍ.
ເພິ່ນວ່າຜູ້ບ່າວບໍ່ຢາກມາຫຼິ້ນຍ້ອນວ່າຂີ້ຮ້າຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ງາມເພິ່ນວ່າ. ແຕ່ເຮົາເບິ່ງງາມເດ້ເນາະ ບ່າວໄທເນາະ.
ແມ່ນໆ ສາວເກັດສາວເພັດງາມເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ຜູ້ບ່າວຕາບໍ່ເຖິງບໍ່ຈັກ ເຂົາຈັ່ງບໍ່ຢາກມາຫຼິ້ນ.
ຢ້ານຜູ້ບ່າວສາຍຕາມັນສັ້ນ ຫຼຽວບໍ່ເຫັນຊ້ຳພີ່ນ້ອງ.
ໃຊ້ວ່າລຸ້ນແດ່ເນາະ ເຂົາບໍ່ໄດ້ມາຫຼິ້ນເນາະ ແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ໄດ້ບໍ່ 5 ປີ? <laughs> ໂອ້ ຊຸມນ້ອງນອນນຳກັນບໍ່ສອງຄົນນີ້?
ບໍ່.
ບໍ່ໄດ້ນອນ.
ໂດຍ.
ໃຜນອນຢູ່ເຮືອນນີ້ຊະ?
ເພັດ.
ສາວເພັດ ສາວເພັດນອນຢູ່ໃສ?
ນອນຢູ່ຫ້ອງ.
ຢູ່ໃນຫ້ອງນີ້ບໍ່? ຫ້ອງນ້ອງອັນນີ້ນະ?
ໂດຍ.
ແບບນ້ອງເກັດໄປນອນຢູ່ພຸ້ນ ເຮືອນນ້າສາວບໍ່?
ໂດຍ.
ນອນແຕ່ຫຼາຍປີແລ້ວບໍ່ຈັກ ໄດ້ຈັກປີແລ້ວນ້ອງໄປນອນຢູ່ຫັ້ນ?
ປະມານ 2-3 ເດືອນ.
2-3 ເດືອນ ຫາກໍໄປນອນບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້
ສະແດງວ່າແບບຄືຊຸນ້ອງນີ້ ແບບຄັນຜູ້ບ່າວຂຶ້ນມາລົມນີ້ ເຂົ້າຢູ່ໃນຫ້ອງເລີຍແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ອໍ
ໃຄແນ່ແຕ່ມີປະຕູເນາະ ວ່າໄດ້ເນາະ.
ໂອ້ຍ ບັດນີ້ເຂົ້າລົມຢູ່ຫ້ອງ ຜູ້ບ່າວເຂົ້າໄປລັອກຫ້ອງໄວ້ເລີຍ ເຮັດໄດ້ຊັ້ນບັດນີ້ ອອກບໍ່ໄດ້ແລ້ວບັດນີ້. ບໍ່ຢ້ານບໍ່ຊັ້ນບັດນີ້ ເຂົ້າລົມຢູ່ຫ້ອງ?
ບໍ່.
เราก็หลายคนเนาะเราก็หลายคนมาจากไส
โดย
ใครแต่ห้องเพิ่นมีประตูบ่ได้
แม่
ถ้าไปบ่เดินบ่ได้มีในประตูส่วนหลายเขาจะเอาแพร่มากังมาหยังส่วนหลาย
แม่
อันนี้คือสิปลอดภัยอยู่
แสดงว่าน้องเจ็ดนี่แบบบ่อยากรบกวนเอื้อย แบบบางทีมีผู้บ่าวขึ้นมาร่วมก็ปล่อยโอกาสให้เอื้อยแล้วก็ไปนอนอยู่เฮือนน้าสาว
แม่นแม่นแม่น
เนาะคันนอนนำกันบัดญาติผู้บ่าวกันเด้อจังได๋
บ่ยากนะ
บ่ญาติ
บ่ยาก
บ่มัดญาติของไผ
นี่ บ่ญาติบ่ญาติของไผว่าซั่น
เขาเต็มใจก็บ่ต้องล้ม
นี่
แม่นคือน้องว่านั่นเนาะ Facebook ยังคือเก่าที่ Facebook นะ
Facebook คือเก่า ใจเฮาคือเก่านะ
ทั้งเฟซทั้งใจคือเก่าเนาะ
ยังคือเก่าเบิด
อีหยังอีน้องเจ็ดอีน้องเจ็ดตัวเตี้ยเนาะ
โดย
อันนี้ได้สันเน็กเน็กหยังเน็กเกเร
เกเรสายมังยิ้ม
สายมังยิ้มสายมังหัวพี่น้องเอ้ยเอาอันว่านี่ก็ทักดินโทษดินน้ำหนองเนาะมาได้เนาะ
แม่น
ว่าน้องก็ว่าบ่เห็น FC แชทหาหลายบ่มีอยู่บ่
ยังมีอยู่บ่ FC บ่มีบ่
บ่มี
บ่มีบ่
มีอยู่2-3 คนสองบ่มีเลย
เพิ่นโทรมาดุอยู่บ่
เพิ่นโทรมาแต่น้องบ่มีเน็ตน้องก็บ่
เน็ตเบิร์ด
เน็ตเบิด
โอ้เป็นน้องเอ้ย
แต่เขาบ่เติมให้
FC บ่เติมให้เนาะ
10,000นะจักมือ10,000นะเติมเน็ตนะ
ประมาณ2มื้อบางทีก็มื้อนึง
โอ้ถือว่าเบิดไว้เนาะบ่ได้เนาะ
แม่
แนวเล่น TikTok หลายไปจาก
บ่เล่น TikTok แต่ว่าเน็ตสมัยนี้
เออ
มันเปลืองเนาะ
โดย
เน็ตสมัยนี้มันเปลืองพี่น้องเอ้ย
มันคือเน็ตตะกี้
อย่าเน็ตตะกี้เป็นยังเดือนหนึงก็บ่เบิดบ่10,000
บ่ตะกี้ยังฮอดอยู่ซ้ำ
เออ มันไหวแล้วมันเบิดไว้ยังใส่บ่ไทยเอ้ย
ยังน้องเพชรไปเลี้ยงงัวบ่มื้อกินนี่
โดย
จักโตแล้วงัวน้อง
สอง
คันเอาผัวนี่สมมุติว่า FC มาแต่งมานี่สิต้อนรับเพิ่นอยู่บ่เอางัวต้นบ่ครับ
ยืม
บ่คนเพิ่นให้เงินกะ
ยืมเนาะแบบลักษณะเนาะแบบซื้อเอาเนาะ
โดย
แบบเอาเงินมาซื้อเอาได้
เอางัวตัวเอง แต่งตัวเองเนาะ
โดย
เออ บ่มีควายบ่มีแต่งัว
บ่มี
ก็ถือว่าสะดวกสบายอยู่แล้วแบบไทยเอ้ย
แม่น
งัวก็บ่ต้องไปหาหยังมีแต่เอาเงินให้ปั๊บแล้วก็แล้ววับโลด
มาเอางัวอยู่นี่เลย
เรื่องเฮ็ดเรื่องของอะ
บ่ขายแล้วงัวบ่หลาย
เออ
จักโตได้บ่3-4โต
บ่สองโตสองโต
สองโตเนาะ
โต
โอ้
ยังคือเก่าตี้ค่าแก้วค่ารองนะ
คือเก่า
แพงบ่ขึ้นนี่บ่ยันว่า
บ่ขึ้นนำมันต้นบ่มีราคา
มันต้นบ่มีราคาเนาะ
เออคันช่วงโล2,000นี่50ล้านพุ่นได้เนาะ
โดย
อันนี้มันต้นลงไปก็ว่าลงคือกันพี่น้องเอ้ยเหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่
เหลือ2,000
เหลือเท่าไหร่2ล้าน
เดือน2,000บ่
บ่30คือเก่าแหละ
เออ
30เนาะ ຜູ້ເອື້ອຍກໍຄືກັນເນາະ ຜູ້ເອື້ອຍເນາະ.
ໂດຍ.
ພີ່ນ້ອງ ເອົາແຕ່ແທ້ເພິ່ນກໍຫຼຸດໃຫ້ອີກເນາະ ບ່າວໄທເນາະ.
ແມ່ນ.
ຂໍແຕ່ວ່າມັກຮັກກັນຫັ້ນແຫຼະ ລົມກັນເຂົ້າໃຈ ຄ່າດອງບໍ່ມີບັນຫາວ່າ ເອົາແຕ່ຄ່າຮີດກໍພໍ.
ມັກລຸ້ນອາຍຸແກ່ໆຄືເກົ່າບໍ່? ມັກຜູ້ບ່າວນະ ມັກປະມານ 30 40 ຂຶ້ນໄປເນາະ.
ໂດຍ.
ລຸ້ນໃຫຍ່ຄືເກົ່າເນາະ.
ເອົາລຸ້ນສ່ຳນີ້
49 ບໍ່ເວົ້ານຳຄືນ້ອງວ່າພີ່ນ້ອງ.
69 ເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ນ້ອງກໍຍັງໂສດ ມາເທື່ອໃດກໍຍັງໂສດ ຍັງໂສດເນາະ.
ໂດຍ.
ຈັກປານໃດຊິມີແຟນນຳເຂົາຈັກເທື່ອເນາະ ບ່າວໄທເນາະ.
ຍັງໂສດຄືເກົ່າເນາະ ແນວເຮົາຂີ້ຮ້າຍ ເຮັດແນວໃດ?
ບໍ່ມີຄົນລົມເນາະ.
ໂດຍ ເຂົາບໍ່ມັກດອກຄົນຂີ້ຮ້າຍຄືເຮົາ.
ພີ່ນ້ອງຟັງເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ທີມງານກໍຊິເອົາເງິນທີ່ FC ເພິ່ນຝາກໃຫ້ນ້ອງສາວເຈັດ ນ້ອງສາວເພັດເນາະ.
ເພິ່ນຝາກ ເພິ່ນວ່າຝາກໃຫ້ຊື້ຫຍັງ?
ໃຫ້ຊື້
ຊື້ເຂົ້າ
ຊື້ເຂົ້າ ຢ້ານວ່າຊື້ສະຕິກ ຊື້ກາແປ້ງ.
ຄິດວ່າເພິ່ນໃຫ້ຊື້ບັດເຕີມໂທຫາເພິ່ນບໍ່ແມ່ນບໍ່?
ກໍຄືຊິແມ່ນປະມານນັ້ນແຫຼະ.
ກໍແບ່ງໆໄປເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍໄດ້ເຂົ້າສອບໜຶ່ງ ຫຼືວ່າຊິຊື້ເຂົ້າແປ້ງນ້ຳແດງກໍໄດ້ຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ນໆ ຊື້ເຂົ້າກໍໄດ້ຢູ່ ແລ້ວກໍຊື້ນ້ຳ ເຂົ້າແປ້ງນ້ຳແດງກໍໄດ້ຢູ່ເນາະ. ແມ່ນ ເຫຼືອຢູ່
ຊື້ບັດໂທລະສັບ.
ໃຫ້ນ້ອງນັບເບິ່ງ.
ບໍ່ນັບ
ນັບເບິ່ງດູ.
ນັບເບິ່ງ ນັບຮອດຢູ່ບໍ່? ຮອດບໍ່ 10 ນັບເບິ່ງ.
ນັບ
ນັບເບິ່ງ.
ນັບອາລົມນັບຕິ.
ນັບເບິ່ງ
ນັບເບິ່ງໃຫ້ FC ເພິ່ນເບິ່ງນຳນີ້.
ນັບເບິ່ງ.
ຕາຕາອໍ
ຄົບບໍ່ລ້ານເອັດນະ?
ຢຸດ ຍັງໄກ
ເປັນຢູ່ບໍ່?
ເທົ່າໃດລະ? ສາມ ສີ່ບໍ່ ຫ້າ.
ເປັນຢູ່ບໍ່ເນາະ?
ເປັນຢູ່ ຄົບ.
ຄົບບໍ່?
ໂດຍ.
ອໍ ຄົບພີ່ນ້ອງ ກະເງິນກະຮອດມືຮອດເຮືອນນ້ອງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮອດເຮືອນຮອດຊານນ້ອງເນາະ ບ່າວໄກ່ເນາະ.
ແມ່ນໆ ນ້ອງກໍໄດ້ຮັບແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ກະມີແຕ່ໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນຢາກຊື້ຫຍັງກະມີແຕ່ຊື້ ພໍແຕ່ວ່າຈະຊື້ບັດໂທຫາຜູ້ອື່ນ ໂທຫາ FC ກະໃຄແນ່ເພິ່ນວ່າ.
ໂດຍ ຊິໂທຫາ FC ຫັ້ນແຫຼະ.
ເຈົ້າຊິວ່າໂທມາ ໂອ້ຍ ບໍ່ມີເນັດເດີອ້າຍເນາະ ຫາກະ
ຫາກະເອົາເງິນໃຫ້
ຫາກະເອົາເງິນໃຫ້ເຕີມເນັດ.
ຈະໄດ້ອັນ ເພິ່ນວ່າ ອ້າວ ເອົາເງິນໃຫ້ ເພິ່ນບໍ່ໂທຫາ FC ເລີຍ ໂອ້ຍ ແລ້ວແລ້ວຊະ.
ບໍ່ ໂທຫາຢູ່ດອກ
ໂທຫາຢູ່ເນາະ.
ຄັນມີເນັດ ດຽວນີ້ມີເນັດແລ້ວໂທ.
ຄືຊິມີແຫຼະບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ກະຕໍ່ໄປກະມີ ຢາກໃຫ້ນ້ອງຂອບໃຈ FC ເນາະ. ແມ່ນ ແລ້ວກະອວຍພອນໃຫ້ເພິ່ນ ຂອບໃຈເພິ່ນ ແລ້ວກະອວຍພອນໃຫ້ເພິ່ນ.
ຂອບໃຈເດີ FC ທີ່ສົ່ງເງິນມາໃຫ້ນ້ອງ. ຂໍໃຫ້ລ່ຳ
ຂໍໃຫ້ຫຍັງ?
ຂໍໃຫ້ລ່ຳລວຍໄປເລີຍ ຂໍໃຫ້ລ່ຳລວຍ.
ຂໍໃຫ້ສຸຂະພາບແຂງແຮງເນາະ.
ຂໍໃຫ້ສຸຂະພາບແຂງແຮງ ຄວາມເຈັບບໍ່ໃຫ້ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າໃຫ້ມີ.
ໂອ້
ນັບແຕ່ນີ້ຕໍ່ໄປ
ຂໍໃຫ້ລວຍໆເນາະ.
ໂດຍ
ລວຍໆເນາະ.
ຖ້າວ່າຍັງໂສດຢູ່ກໍມາເອົານ້ອງເຈັດນ້ອງເພັດກໍໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ເອົາໄດ້ຕິ?
ເອົາໄດ້.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖ້າວ່າຍັງໂສດກໍມາເອົານ້ອງໄດ້ເພິ່ນວ່າ.
ເພາະວ່ານ້ອງກໍອາຍຸຫຼາຍແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ.
ຢ້ານເຖົ້າຂ້າງບ້ານກັນປານນັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຢ້ານເຖົ້າຂ້າງບ້ານກໍພໍແຮງຢູ່ແລ້ວ.
ມີບໍ່ໃນບ້ານຊຸມນ້ອງແບບບໍ່ເອົາຜົວເລີຍນະ ມີບໍ່?
ມີ.
ມີຄືກັນເນາະ.
ໂດຍ.
ສະແດງວ່າກໍມີຢູ່ພີ່ນ້ອງ ຢ້ານນ້ອງວ່າຢ້ານບໍ່ໄດ້ແຟນຫຼືບໍ່ໄດ້ຜົວຢູ່ ເພິ່ນວ່າອາຍຸຫຼາຍແລ້ວ. ຄັນວ່າເອົານີ້ໃຫ້ໃຜເອົາກ່ອນເນາະ ລະຫວ່າງສອງເອື້ອຍນ້ອງນີ້?
ໃຜກໍໄດ້ ໃຜມີຄົນມັກກະ
ເອົາ
ຜູ້ນັ້ນເອົາກ່ອນເນາະ.
ອໍ
ຢ້ານວ່າ
ໃຫ້ເອື້ອຍເອົາກ່ອນບໍ່ແມ່ນ
ໃຫ້ເອື້ອຍເອົາກ່ອນ.
ບໍ່.
ໂອ້ຍ ສະແດງວ່ານ້ອງເຈັດກໍຄິດຢາກເອົາຢູ່ເດ້ເນາະ.
ຄິດຢາກເອົາ FC ຫັ້ນແຫຼະ.
ແນ່
FC ບໍ່ມັກ.
FC ບໍ່ມັກຊື່ໆເນາະ. ເພິ່ນກໍຖາມຫາຫຼາຍຢູ່ແບບໄທ ເພາະວ່າດົນເຮົາບໍ່ໄດ້ມາ ອັບເດດ ນຳມາຖ່າຍນ້ອງເນາະ.
ແມ່ນ ແມ່ນ
ໆ ນ້ອງຊ່ວງຫຼັງນີ້ກະກົນມັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເສຍຫຍ້າໄຮ່ຫຍ້າສວນແດ່ ທີມງານເຮົາກະຄາວຽກຄາງານແດ່ ແມ່ນ ເລັກນ້ອຍ ກໍມື້ນີ້ໂອກາດດີກໍເດີມາຖ່າຍພີ່ນ້ອງເບິ່ງ.
ຝົນຕົກຕະຫຼອດ ວ່າຊິມາກໍໄດ້ ໂອ້ຍ ສອງສາມມື້ ລຽນຕິດ ຄິດຮອດຈ້ອຍໆຢູ່ ນ້ອງເຈັດນ້ອງເພັດກໍໄດ້ FC ກໍຄິດຮອດ ຄິດຮອດ.
ບ່າວຜູ້ໄທເພິ່ນເອົາເງິນໃຫ້ນ້ອງນະພີ່ນ້ອງເອີຍ FC ເພິ່ນຝາກມາ ແລະ ສຸໝາຍວ່າຢາກຖາມນິດໜ້ອຍ ບາງເທື່ອ FC ເພິ່ນຢາກຮູ້ເນາະ ບ່າວຜູ້ໄທເນາະ.
ແມ່ນໆ.
ກ່ຽວກັບສິ່ງທີ່ວ່າຈຳເປັນ ຫຼືວ່າຊຸມນ້ອງຢາກໄດ້ ຫຼືວ່າຝັນວ່າຄວາມຝັນເນາະ ຢາກໄດ້ຫຍັງ ແມ່ນນະ ໃນເຮືອນໃນຊານນະ.
ສິ່ງທີ່ມັນຈຳເປັນຢູ່ໃນເຮືອນຊານນີ້ ແບບຢາກໄດ້ ຊິນ້ອງຢາກໄດ້ຫຍັງເນາະ?
ຢາກໄດ້ຕູ້ເຢັນ.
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 ຕູ້ເຢັນນີ້ມາເຮັດຫຍັງ? ຄັນໄດ້ຕູ້ເຢັນນີ້ເຮັດຫຍັງ?
ໃສ່ນ້ຳ.
ໃສ່ນ້ຳ.
ໃສ່ນ້ຳເຢັນກິນບໍ່?
ໃສ່ນ້ຳເຢັນ ແລ້ວກໍໃສ່ ໂດຍ ໃສ່ອາຫານທີ່ມັນເຫຼືອເນາະ.
ໂດຍ.
ຕົວຢ່າງວ່າບໍ່ໃຫ້ມັນບູດ ບໍ່ໃຫ້ມັນຫຍັງເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍໄດ້ກິນຫຼາຍມື້ແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ຍາມຮ້ອນໆ ເຂົ້າໄປນອນໃນຕູ້ເຢັນເນາະ.
ໂດຍ.
ຢາກໄດ້ຕູ້ເຢັນແລ້ວມີຫຍັງອີກ?
ຫ້ອງນ້ຳ.
ຢາກໄດ້ຫ້ອງນ້ຳ.
ໂດຍ.
ບໍ່ມີເນາະ ໃນເຮືອນນ້ອງນີ້ເນາະ.
ຫ້ອງນ້ຳບໍ່ມີ.
ຊຸມອ້າຍກໍລືມສັງເກດເບິ່ງເດີ. ເອົາ ຍາມແບບເຈັບທ້ອງເຈັບໄສ້ນີ້ໄປທາງໃດ?
ເຂົ້າປ່າ.
ແລ່ນເຂົ້າປ່າພຸ້ນ.
ໂດຍ. ເພາະວ່າບໍ່ມີຫ້ອງນ້ຳຫັ້ນເດ້.
ແມ່ນໆ.
ຍຸງບໍ່ຄົບປະ?
ຄົບເລີຍ.
ບໍ່ແມ່ນທັງນັ່ງທັງເປຍເປຍເຂົ້າໄປຈັກ.
ຍາມນີ້ແຮງຍຸງຫຼາຍເນາະ.
ເອົາແນວເຮົາຈົດ.
ໃຫ້ຫຼານອັນນັ້ນ ຫາໃຫ້ນັ້ນເຊົ່າແມ່ຄືເອົາອັນ
ເສົາ ໂອ້
ຢາກໄດ້ອັນນັ້ນ
ຄຸ້ມ ຄຸ້ມນະມີແຫຼະເນາະ.
ຄຸ້ມກໍເອົາລົງແລ້ວສອງທໍ່ ຍັງບໍ່ໄດ້ພໍນະ.
ທໍ່ນີ້ເອົາລົງແລ້ວບໍ່ ທໍ່ນະ?
ເອົາລົງແລ້ວສອງທໍ່.
ອໍ ແຕ່ວ່າ
ຍັງສອງທໍ່
ຢາກໃສ່ສີ່ທໍ່.
ໂດຍ.
ໂອ້
ສະແດງວ່າເສົາກັບທໍ່
ໃສ່ສີ່ທໍ່ ແຕ່ເງິນເຮົາບໍ່ພໍ.
ເສົາກັບທໍ່ຫັ້ນແລ້ວ.
ເສົາກັບທໍ່ເນາະ.
ຢາກໄດ້ເສົາກັບທໍ່.
ຄັນມີຫ້ອງນ້ຳຄືຊິສະບາຍເນາະ.
ໂດຍ.
ຍາມຝົນນີ້ກໍ ໂອ້ ແຮງສະບາຍ ຍາມ ບໍ່ວ່າແຕ່ຍາມແລ້ງຍາມຝົນ
ສະບາຍເບິດນະ ຄັນເຮົາມີຫ້ອງນ້ຳ.
ໄປບາງເທື່ອຍາມມື້ເຊົ້າກໍໄປໂຄມກັນບໍ່ຈັກ.
ສະແດງນ້ອງເພິ່ນວ່າຢາກໄດ້ຫຍັງກໍ ພັດລົມ ຕູ້ເຢັນ
ພັດລົມ ຕູ້ເຢັນ ຕູ້ເຢັນ ໂອ້ຍ
ຕູ້ເຢັນ ແລ້ວກໍຫ້ອງນ້ຳ.
ໂດຍ.
ສະແດງວ່າຖ້າແບບ FC ເພິ່ນຊ່ວຍໄດ້ສ່ຳໃດກໍຊ່ວຍຕົວໃດເອົາສ່ຳນັ້ນເນາະ.
ໂດຍ. FC ໃຫ້ສ່ຳໃດກໍເອົາສ່ຳນັ້ນ.
ກໍບໍ່ວ່າລາວຊິຊ່ວຍແບບສົມມຸດວ່າຈົນ
ຈົນແລ້ວ ຈົນນັ້ນເນາະ
ເນາະ ເພິ່ນຊ່ອຍບາງເທື່ອເປັນເສົາບໍ່ ບາງເທື່ອເປັນທໍ່ອີ່ຫຍັງ ທໍ່ໃສ່ຫ້ອງນ້ຳເນາະ ກໍແລ້ວແຕ່ເພິ່ນ.
ກໍມີແຕ່ຝາກເຖິງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີທີ່ຢາກຊ່ວຍຢາກເຫຼືອນ້ອງ ກໍສາມາດຊັບພອດນ້ອງ ແລ້ວກໍຕິດຕໍ່ມາທາງທີມງານເຮົາເນາະ.
ທາງທີມງານ ຫຼືວ່າທັກຫານ້ອງກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນ.
ນ້ອງກໍມີຊ່ອງທາງຕິດຕໍ່ເບິດຢູ່ນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຢ້ຽມຢາມຖາມຂ່າວນ້ອງກະດົນແຫຼະ ຖາມໄປຫຼາຍກະແຮງຫຼາຍເລື່ອງຫຼາຍລາວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈົນມັນຊິຄ່ຳກ່ອນ ເພາະວ່າຍັງຊິໄປຢ້ຽມຢາມເຮືອນຫຼັງອື່ນອີກເນາະ ບ່າວໄທເນາະ.
ແມ່ນ.
ນ້ອງໆເພິ່ນກໍວ່າຍັງໂສດຄືເກົ່າ ຢາກເປີດໃຈໃຫ້ FC ລົມຫັ້ນແຫຼະ ບໍ່ວ່າແຕ່ອາຍຸສ່ຳໃດກະລົມໄດ້ເບິດ ເພິ່ນວ່າ ຂໍແຕ່ເຂົ້າໃຈກັນ. ຄວາມຝັນຂອງນ້ອງກໍຄືວ່າຢາກໄດ້ຕູ້ເຢັນເນາະ ແມ່ນບໍ່ນ້ອງເຈັດນ້ອງເພັດ?
ໂດຍ.
ກັບຫ້ອງນ້ຳເພິ່ນວ່າ ຕອນນີ້ເພິ່ນໃສ່ແລ້ວສອງທໍ່ ຍັງອີກປະມານສອງທໍ່ກັບເສົາກັບຫຍັງເພິ່ນວ່າ ແລ້ວແຕ່ FC ຢາກຊ່ອຍ ຖ້າຜູ້ໃດຢາກຊ່ອຍເພິ່ນວ່າເປັນເສົາບໍ່ ຫຼືວ່າເປັນທໍ່ເລັກໆນ້ອຍໆນະ. ຄລິບນີ້ກໍປິດໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂອບມຸກຂອບໃຈພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທີ່ວ່າຕິດຕາມມາເບິ່ງຮັບຊົມ ໃຫ້ກຳລັງໃຈ. ຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ມື້ໜ້າມາຢ້ຽມມາຢາມນ້ອງໃໝ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອາລົມດີຂະໜາດ. ບາຍບາຍແດ່ບາດໜຶ່ງ.